สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตาข่ายสนามฟุตบอลนะคะ ตาข่ายสนามฟุตบอลค่ะ เส้นหนาพิเศษค่ะ ตัวนี้นะคะ สีดำนะคะทดลองค่ะ นี่คือการทดลองนะคะ นี่ค่ะ ตาข่ายเส้นหนาเส้นเหนียวค่ะ เส้นหนาพิเศษเลยนะคะ สีดำค่ะ ดูนะคะ วิธีการติดตั้งค่ะ วิธีติดตั้งนะคะ คือการร้อยเชือกเข้าตาข่ายทุกช่องรูค่ะ ค่ะ ร้อยเชือกเข้าตาข่ายทุกช่องรูนะคะ เพื่อเป็นโครงค่ะ แล้วเวลาขึงตุงมันจะสวยงามนะคะ โดยประกบกับสลิงค่ะ สลิงที่เขาใช้เป็นยึดนะคะ มันก็จะแข็งแรงทนทานค่ะ มีความเหนียวนะคะ ทนทานค่ะ ใช้ได้นานอายุการใช้นานนานค่ะ ค่ะ ค่ะ สินค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ
สามารถสั่งทำได้ตามขนาดเลยนะคะ ของ MANAFISHINGNET ค่ะ
ค่ะ สนใจสินค้าสอบถามได้นะคะมา
สามารถตากแดดตากฝนได้เลยนะคะ ตัวนี้
ค่ะ
นี่จะเป็นรีวิวสนามนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ มาส่งบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย รีวิวโดยน้องฉลามนะครับ
ย วันนี้น้องฉลามมาร่วมรีวิวค่ะ
ขอบคุณน้องฉลามครับ ขอบคุณน้องฉลามครับ
ขอบคุณน้องฉลามค่ะ
มานาฟิชชิ่งเน็ตขอบคุณน้องฉลามครับผม
ค่ะฟุตบอลค่ะตาข่ายสนามฟุตบอล